สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะครับ การทำความสะอาดพรมนะครับ แล้วก็มุ้งนะครับ แล้วลักษณะของพื้นที่ที่ใช้ในการวางพรมนะครับ ทำไมผมต้องมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะครับ เพราะไก่ที่เราเลี้ยงออกชนเนี่ย เขาจะติดเชื้อง่ายนะครับ เขาจะบินไม่ดีนะครับ เพราะอะไร เพราะเราเลี้ยงไปเนี่ย เราเลี้ยงแบบถูกต้องถูกวิธีการนะครับ ทุกอย่างแต่เราจะมีเส้นผมบังภูเขานิดหน่อยนะครับ ทำให้ไก่บินไม่ดีนะครับ ไก่มีติดเชื้อเป็นขี้เขียวขี้ขาวนะครับ ก็มันต้องมาดูนะครับว่า สถานที่เราเลี้ยงเนี่ยควรจะจัดการยังไงนะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นพรมนะครับ พรมนี้ไก่ถ้าเราเลี้ยงไก่หนึ่งตัวเนี่ยจะต้องมีพรมถึงสองผืนนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ผมเน้นมาพูดให้ฟังว่าพรมต้องมีสองผืนนะครับ ผืนหนึ่งให้ไก่ยืนอยู่นะครับ อีกผืนหนึ่งเราก็ซักซักตากนะครับ ก็คือใช้น้ำฉีดแล้วก็ถ้าตรงไหนมันไม่ไม่ค่อยออกก็เราก็ใช้แปรงถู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 แล้วก็น้ำฉีดล้างออกนะครับ ล้างทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ตากแดดไว้ทั้งวันเลยนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ เราต้องล้างต้องซักทุกวันนะครับ เพราะสองผืนนี้เราจะหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนมาในการที่จะมาให้ไก่ยืนหรือไก่นอนนะครับ พรมนะครับ หมุนเวียนกันนะครับ ต้องซักซักล้างทุกวันนะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะใช้เป็นสายยางนะครับ ฉีดล้างทั้งสองด้านนะครับ แล้วเราก็ผึ่งตากแดดนะครับ ผึ่งตากแดดบนหัวสุ่มก็ได้นะครับ หัวสุ่มที่อยู่ข้างนอกนะครับ ที่มีแดดส่องนะครับ ก็ในส่วนที่ที่บาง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 อย่างที่มันมันมันฉีดล้างแล้วมันไม่ออกเราก็ต้องใช้แปรงถูๆนิดหน่อยนะครับ ครับก็นี่แหละครับ ความสะอาดนะครับของพรมนะครับ ต้องล้างทุกวันนะครับ เราจะไม่หมักหมมนะครับ เพราะอะไรที่ว่าเราไม่หมักหมมเพราะว่าเชื้อโรคที่มันจะ หมักหมมที่จะอยู่ในพรมนี้มันก็จะ ติดอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าเราไม่ได้มีอะไรมาเปลี่ยนเลย ไม่ได้ได้ตากแดดเลยนี่ ไม่ได้ล้างตากแดดเลยมันก็จะ มีเชื้อโรคนะครับ เข้าไป ถึงตัวไก่ได้นะครับไก่อาจจะติดเชื้อโรคแบบอ่อนๆนะครับ พอเราออกชนแล้วไก่จะบินไม่ดีครับ นี่เป็นที่มาของ ทำไมว่าไก่ถึงบินไม่ดีครับต้องดูก่อนว่าไก่บินดีบินไม่ดี เพราะว่าเขาเขาติดเชื้อนะครับ จากพรมเนี่ยครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็ พื้นนะครับพื้นที่เอา ไปวางพรมนะครับ พื้นอาคารที่เราวางพรมควรจะเป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องควรจะปูกระเบื้องนะครับถ้าที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าประหยัดหน่อยก็ใช้เป็น ปูเป็น อย่างอื่นก็ได้นะครับที่ทำความสะอาดง่ายก็เป็นพวก แผ่นยางแผ่นอะไรนี่ก็ได้นะครับ หรือเสื่อน้ำมันอะไรเป็นต้นนี่ครับ เพื่อเราจะได้เช็ดถูทำความสะอาดง่ายนะครับ เพราะว่า ขี้เยี่ยวของของไก่เนี่ยมันจะซึมลงไปถึงข้างล่างนะครับก็เป็นการหมักหมมในในชั้นล่างใต้ล่างพรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องถูทุกวันนะครับทำความสะอาดทุกวันนะครับ นอกจากเราเอาพรมไป ล้างตากไปซักตาก ก็คือใช้น้ำฉีดแล้วก็ใช้แปรงถูๆนิดๆหน่อยๆนะครับ บางคนก็จะใช้น้ำมีแรงดัน สูงๆหน่อยแล้วก็ฉีดนะครับ ก็นี่แหละครับคือเราต้องสะอาดนะครับจุดของพรมนะครับ ก็อยากอยากจะมาย้ำว่าคือในในพื้น ใต้พรมเนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องก็ได้นะครับ พื้นแผ่นยางเรียบก็ได้นะครับ พื้นเสื่อน้ำมันนั่นก็ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะ เราจะได้ใช้ผ้าทำความสะอาดง่ายนะครับหลังจากเรา เอาพรมไปล้างแล้วเราก็ จะทำความสะอาดในจุดนี้ครับที่มันซึมลงไปที่พื้นนะครับ เพื่อไม่ให้หมักหมมนะครับหลังจากนั้นพอแห้งแล้วเราก็เลื่อนพรมเข้ามานะครับเลื่อนไก่เข้ามา แล้วถ้าเป็นพื้นกระเบื้องมันจะเราจะเลื่อนไก่เลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับในขณะที่เราจะเอา พรมเก่าไป ไปฉีดล้างไป ดูแลไปผึ่งแดดผึ่งอะไรนี่เราก็ต้องใช้พรมใหม่ปูแล้ว ปูด้านข้างนะครับแล้วก็เอาไก่ ดึงไก่เข้าไปอยู่ในพรมด้านข้างก่อนเพื่อจะทำความสะอาด ตัวพื้นล่างครับ ตัวน้ำ ตัวขี้เยี่ยวที่น้ำมันซึมลงไปข้างล่าง เช็ดถูด้วยผ้า ผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆนะครับ ความสะอาดสำคัญนะครับ ในเมื่อถ้ามีเชื้อโรคในพรมแล้วก็ในพื้นแล้ว ไก่เขาก็จะติดเชื้อง่ายนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ มุ้งนะครับ มุ้งนี้ก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ซักทีหนึ่งนะครับ มุ้งที่ คลุมสุ่มให้เขานอนเนี่ยเราต้อง อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เราก็ซักทีหนึ่งนะครับ อย่าปล่อยให้เขาสกปรกมากนะครับ เราเราถ้าเขาสกปรก มากๆเราอาทิตย์หนึ่งเราก็ซักทีหนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่ค่อยสกปรกก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์ซักทีหนึ่งนะครับ เราก็ดูเอานะครับ เราต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะไก่เขา จะติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจกับ ติดเชื้อทางระบบทางเดินอาหารได้ได้ง่ายนะครับ ถ้ามีการหมักหมมของเชื้อโรคต่างๆที่อยู่กับพรมกับ กับมุ้งแล้ว เขาติดเชื้อแล้วเขาก็จะเป็นหลายหลายหลายโรคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้เขียวขี้ขาว โรคซีด แล้วก็โรคทางโรคทางเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะ เวลาเขาออกชนแล้วเขาจะบินไม่ดีนะครับ มองดูเหมือนอาการจะปกติแต่พอไปจริงๆแล้วเขาบินไม่ดีนะครับ เพราะว่าความสะอาด ของเราไม่ได้นะครับ ไก่เขา ติดเชื้อนะครับ บางตัวบางคนบางเจ้าเลี้ยงก็ ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ผมว่าจริงๆแล้วควรจะทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็ยังยังมี คนเลี้ยงไก่เขาเคยพูดอยู่นะครับว่า ปล่อยหางออกไปรอดูก่อนว่าไก่บินดีหรือไม่ดี ก็นี่ครับ อยู่ที่การเลี้ยงการทำความสะอาด ของพรมของมุ้งของพื้นของพื้นที่ปูพรมด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีพวกเกี่ยวกับภาชนะที่ ใส่เกี่ยวกับอาหารนะครับ กับน้ำเราต้องดูแลทำความสะอาดนะครับ อย่างน้อยสองวันครั้งนะครับ อย่างอย่างอย่างน้ำเนี่ย มันจะสกปรกง่ายนะครับ เราก็ เอาไปฉีดล้างทำความสะอาดสัก สองวันครั้งครับสามวันครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กระป๋องเอ่อภาชนะเกี่ยวกับใส่ข้าวเปลือกนี่เราก็ต้อง ต้องดูนะครับว่าเขาสกปรกไหมแต่ส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยสกปรกนะครับแต่ว่าเราก็ ก็ก็สมควรจะดูแลนะครับ อาจจะล้างจะฉีดล้างคว่ำไว้ก็ได้นะครับหลังจากที่เราให้ไก่ กินในช่วงเช้าแล้วเราก็เอาออกมา เราก็ทำความสะอาดนะครับเอาเอาข้าวเปลือก เทใส่ภาชนะอื่นไปก่อนแล้วเราก็ทำความสะอาดก็ได้นะครับ สองสาม วันทีหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ย คือการเอาใจใส่และการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพรมไม่ว่าจะเป็นมุ้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ รองรับตัวพรม ไม่ว่าจะเป็นภาชนะ ที่ใส่น้ำและใส่ข้าวเปลือกนะครับ มันสำคัญนะครับมันเป็นเส้นผมบังภูเขานะครับ ท่านจะ เลี้ยงไก่แบบ ใช้พรมผืนเดียวเลยแล้วก็ไม่เคยเช็ด เออไม่เคยล้างไม่เคยทำความสะอาดนี่ ก็บางตัวไก่ก็อาจจะไม่เป็นไรนะบางตัวก็เป็นนะครับมันก็ ไม่สมควรจะทำอย่างนั้นนะครับ บางทีเรา มองข้ามไปนะครับผมก็เลย มาเน้นย้ำให้กับ ท่านท่านได้รับฟังรับทราบไว้นะครับว่าสิ่งนี้สมควรจะ ดำเนินการทำให้มันดีที่สุดนะครับในเมื่อเราจะเดิน สายหรือเดินเส้นทางสายนี้แล้วเรา สมควรจะทำ ทุกๆด้านนะครับ ของการเลี้ยงไก่เนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ บางทีคนเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาท้อนะครับว่าไก่ป่วยบ่อยเพราะว่า เราเราลืมไปนะครับบางทีอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าบางทีลืมไปหรืออาจจะขี้เกียจ หรือว่ามันไม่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 เป็นไรอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้นะครับของอย่างเงี้ย สมควรจะทำให้มัน สะอาดนะครับ แล้วก็จะปราศจากโรคนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรคขี้เขียวขี้ขาวโรค โรคไก่จาก ระบบทางเดินหายใจโรคแล้วก็โรคเกี่ยวกับ ติดเชื้อนะครับทำให้ไก่บินไม่ดีนะครับ นี่นะครับผมก็ มาเน้นย้ำให้ รับทราบกันนะครับ เพื่อนำไป ดำเนินการปฏิบัติ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ให้ ได้มีประสิทธิภาพครับ ไก่ก็จะได้สมบูรณ์นะครับ บินดีตีแรงนะครับ ครับคลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ และเราสมควรจะรู้ ผมก็เลย มาทำเป็นความรู้ให้ให้ท่านได้ชมนะครับ บางท่านท่านที่เก่งๆแล้วท่านก็กดผ่านได้นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมัน มันเป็นเส้นผมบางภูเขา ผมก็ต้องมาทำคลิปเพื่อจะเน้นให้ท่าน ได้รับฟังกันได้เป็นแนวคิดเป็นข้อคิดนะครับ สิ่งดีๆ สิ่งเน้นๆที่ท่านอาจจะละเลยไปนะครับทำให้ไก่ของท่านนี่เสียหายนะครับ ไก่เวลาไปชนเดิมพันที่แพงๆแล้วแต่ท่านเลี้ยงความสะอาดไม่ได้เกิดเขาติดเชื้อมามันก็ปล่อยหางไปไก่เขาก็บินไม่ดีนะครับ พอบินไม่ดีแล้วมันก็ถึงขั้นแพ้ไปเราก็เสียเงินเสียทองนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมถึงอยากทำเพื่อเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับ อยากจะสนใจอยากจะฟังนะครับ ว่าสิ่งเนี้ยมัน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 พลาดไม่ได้นะครับ มันละทิ้งไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดนะครับ ไก่เขาได้มาขังเลี้ยงแล้วนะครับ เขาจะชนนะครับ ไม่ใช่ไก่ที่เดินอยู่ตามทั่วไปตามที่เราเลี้ยงทั่วไปตาม ไก่เขาได้ขังเลี้ยงแล้ว เขาต้องออกชนนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรจะทำตรงนี้มันต้องต้องทำนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ ที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับ เกี่ยวกับการคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ที่เข้ามาถามไถ่กันถามเกี่ยวกับเรื่องไก่กันนะครับ ผมก็พร้อมที่จะตอบท่านนะครับ ถ้าผมรู้ ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะตอบเท่าที่รู้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับไม่กดข้ามโฆษณานะครับ มันก็มีบางคลิปนะครับที่มีโฆษณานะครับ แต่ส่วนมากคลิปผมก็ไม่ไม่ค่อยมีโฆษณานะครับ ก็มีแค่เป็นบางคลิปนะครับ ครับสวัสดีครับ